Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพาทำความรู้จักกับโจชัว เซิร์กซีกองหน้าป้ายแดงคนใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเป็นตัวรุกในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับสำหรับโจชัว เซิร์กซีนะครับมีชื่อเดิมว่าโจชัว โอโรโบซาเซิร์กซีนะครับชื่อเต็มของเขานะฮะเกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวมีอายุแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นนะครับ สถานที่เกิดนะครับก็เมืองสกีดาม ประเทศเนเธอร์แลนด์ มีสัญชาติเป็นชาวดัตช์นะครับ มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก แปดสิบสาม กิโลกรัม เล่นตำแหน่งกองหน้า และก็ถนัดเท้าขวานะครับ แถมเจ้าตัวเนี่ยยังเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นนิวโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้อีกด้วย หรือบางคนนะครับก็เคยให้ฉายาเขาว่าเป็นนิวโรนัลโญ่คนใหม่แห่งยุคเลยนะฮะ และสโมสรที่เซิร์กซีนะครับเคยค้าแข้งด้วยเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ เจ็ด สโมสร หนึ่ง ก็คือเฮเคลินเกนนะครับเป็นสโมสรเยาวชนที่เขาเล่นด้วยนะครับ สอง ก็คือสโมสรเดนฮาร์กก็เป็นสโมสรเยาวชนเช่นกันสาม ก็เป็นสโมสรเฟเนยุส สี่ สโมสรบาเยิร์นมิวนิก ห้า สโมสรปรามา หก สโมสรอันเดอร์เลส และ เจ็ด สโมสรโบโลญญา ซึ่งทั้ง เจ็ด สโมสรที่ผ่านมานี้เนี่ยทางเซิร์กซีก็ได้สร้างผลงานทิ้งเอาไว้หลายต่อหลายครั้งนะครับ แล้วก็เป็นผลงานที่น่าจดจำกันเลยทีเดียว ในสมัยที่เจ้าตัวค้าแข่งกับเฟเนยุสนะครับ เจ้าตัวเนี่ยยังได้รับรางวัลผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีอีกด้วย ซึ่งในตอนนั้นแหละมันก็เลยทำให้ทางเซิร์กซีนะครับได้ฉายแววความเก่งกาจออกมาทำให้สโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับยอมจ่ายเงินให้กับเฟเนยุสเพื่อดึงตัวเซิร์กซีมาร่วมทีม หลังจากที่เริ่มเห็นแววว่านักเตะรายนี้จะมีฝีเท้าดีแน่นอนในอนาคตนะครับ และแน่นอนนะครับหลังจากที่เซิร์กซีได้ย้ายไปสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาก็ยังไม่ลงเป็นตัวจริงทันทีนะ ในตอนนั้นนะครับเขาก็ย้ายไปค้าแข่งกับบาเยิร์นมิวนิกในชุดทีมเยาวชน แต่ทว่านะครับ ด้วยความเก่งกาจของเซิร์กซีเนี่ยก็ทำให้เหล่าบรรดาสตาร์โค้ชดันเซิร์กซีขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกในซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ และแน่นอนนะครับเมื่อเขาได้รับโอกาสให้ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยมือออกไปนะครับซึ่งในนัดที่บาเยิร์นมิวนิกพบกับไฟบวกนะครับเขาใช้เวลาเพียง สอง นาทีของการลงเล่นนัดแรกกับบาเยิร์นมิวนิกยิงประตูได้สำเร็จนะครับก็เป็นการปลดล็อกของการที่เป็นกองหน้าที่ยังยิงไม่ได้นะฮะ ก็ถือว่าลงมาแป๊บเดียวยิงประตูได้เลยนะครับในตอนนั้นก็ถือว่าดีนะสำหรับดาวรุ่งอายุน้อยนะครับและก็เมื่อยิงได้แล้วนะครับในนัดที่ผ่านมานัดถัดไปเนี่ยเจ้าตัวก็ยังยิงได้อีกนะครับทำให้ได้รับฉายาว่าเป็นนิวโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นั่นเองนะครับและก็แน่นอนนะครับเมื่อจบซีซั่นแรกในนามชุดใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกด้วยผลงานที่สวยหรูของเซิร์กซีเนี่ยในการลงสนาม เก้า นัดทำได้ สี่ ประตูแล้วก็ หนึ่ง แอสซิสต์จนหลายคนก็มองว่าเฮ้ยนักเตะคนนี้เนี่ยมันอนาคตไกลแน่นอนกับบาเยิร์นมิวนิกแต่ถ้าว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับหลังจากที่จบฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เนี่ยทางเซิร์กซีก็ไม่ค่อยจะได้รับโอกาสในการลงสนามสักเท่าไหร่ก่อนที่จะโดนบาเยิร์นมิวนิกปล่อยยืมตัวให้กับสโมสรปาม่าไปแทนนะครับไปเล่นในลีกเซเรียอานะครับแต่เมื่อเจ้าตัวนะครับโดนปล่อยยืมตัวไปสโมสรปาม่าก็ยังไม่สามารถที่จะสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นเหมือนแต่ก่อนนะครับเพราะว่าไปเล่นกับปาม่าเนี่ยลงไปแค่สี่นัดเท่านั้นแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะสร้างผลงานได้เป็นชิ้นเป็นอันและเมื่อหมดสัญญายืมตัวแล้วเนี่ยทางสโมสรปาม่าก็ส่งเจ้าตัวกับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่ยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะครับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็ยังที่จะปล่อยยืมตัวเซิร์กซีอีกครั้งโดยในครั้งนี้เนี่ยพวกเขาจะปล่อยตัวให้กับสโมสรอันเดอร์เลชนะครับในลีกเบลเยียมและแน่นอนนะครับว่าการปล่อยตัวครั้งนี้ให้กับสโมสรอันเดอร์เลชยืมตัวเนี่ยทางด้านเซิร์กซีไม่เป็นเหมือนแต่ก่อนนะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับเขากลับสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับอันเดอร์เลชด้วยการลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบสอง นัดทำได้ สิบห้า ประตูแล้วก็ยังมีแอสซิสต์ปะปลายไปอีกด้วยด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขากับอันเดอร์เลชนี่แหละมันก็เลยทำให้ไปเตะตาสโมสรโบโลญญาสโมสรโบโลญญานะครับก็เลยซื้อตัวเซิร์กซีนะครับทำการซื้อตัวเลยกับบาเยิร์นมิวนิกเพื่อที่จะดึงตัวนักเตะรายนี้ไปครอบครองในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม และเขานะครับก็ไปสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมกับสโมสรโบโลญญาอีกด้วยด้วยการลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัดรวมทุกรายการทำไป สิบสอง ประตูแล้วก็ เจ็ด แอสซิสต์แถมเจ้าตัวเนี่ยยังมีส่วนร่วมพาทีมไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าที่กำลังจะมาถึงนี้อีกด้วยนะครับซึ่งหลายคนนะครับก็อาจจะสงสัยว่าทำไมเทนฮากถึงเลือกโจซัวเซิร์กซีเข้ามาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช่ไหมครับก็เพราะว่าการมาของเซิร์กซีเนี่ยไม่เพียงแต่จะเติมเต็มการจากไปของอองโตนิมาซิยาวนะครับแต่การมาของเซิร์กซีเนี่ยมันจะเติมเต็มสไตล์การทำเกมรุกของเทนฮากได้อีกด้วยเพราะว่าเทนฮากนี่ครับต้องการผู้เล่นที่สามารถสร้างความแตกต่างในสนามซึ่งก็จะมีทั้งโจชัวเซิร์กซีแล้วก็ลาสมิลุนที่ว่ากันว่าทั้งคู่นี้นะครับอาจจะมีโอกาสลงเล่นเป็นกองหน้าคู่กันก็เป็นไปได้โดยจะให้เซิร์กซีเนี่ยเป็นคน pressing ไล่บอลเชื่อมบอลโดยแล้วก็อาจจะให้ลาสมุนฮลุนเนี่ยจบสกอร์ก็เป็นไปได้นะครับซึ่งเทนฮากเนี่ยก็เชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยต่างมีความกระหายเหมือนกัน และก็ต่างมีความกระหายที่อยากประสบความสำเร็จและสร้างโอกาสกับทีมสร้างโอกาสกับตัวเองเพื่อที่จะขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของโลกฟุตบอลของเขานะฮะและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าทางแมนยูเนี่ยเชื่อว่าผู้เล่นอย่างเซิร์กซีเนี่ยมีอายุน้อยแล้วก็ยังมีเวลาพัฒนาฝีเท้าขึ้นอีกไกลโดยถ้าเกิดมาอยู่กับกุนซือคนเก่งอย่างเทนฮากเนี่ยพวกเขาเชื่อว่าเทนฮากจะสามารถพัฒนาเซิร์กซีขึ้นได้อีกไกลแล้วก็เป็นระดับโลกอย่างแน่นอนเหมือนที่เคยทำมาแล้วอย่างเช่นคอบบี้ เมนูแล้วก็อาริฮาโด garnacho ที่ทางเทนฮากได้ปั้นไว้สำเร็จแล้วนะครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าราคาค่าตัวของเซิร์กซีเนี่ยมันไม่แพงสักเท่าไหร่ซึ่งเป็นราคาที่ทางแมนยูนั้นพอที่จะลงทุนได้เนื่องจากว่าเงินบางส่วนเนี่ยแมนยูก็ต้องแบ่งเอาไว้ไปสร้างสนามใหม่ที่พวกเขามีโปรเจกต์ในการสร้างใหม่อยู่ในเวลานี้นะครับนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เทนฮากเลือกโจชัวเซิร์กซีเข้ามาเป็นนักเตะคนใหม่ป้ายแดงของแมนยูนะครับแล้วก็อีกคำถามนึงครับบางคนก็สงสัยว่าโอกาสที่เซิร์กซีกับฮอยลุนจะลงเล่นคู่กันเนี่ยมีไหมถามว่ามีไหมก็มีนะครับแต่มีน้อยนะครับเพราะว่าเทนฮากเนี่ยเพราะว่าเทนฮากเนี่ยจะมักใช้อยู่สามระบบนั่นก็คือ หนึ่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่เน้นการครองบอลเน้นโจมตีแบบรวดเร็ว สอง สี่ สาม สาม ที่จะเน้นมิดฟิลด์ตัวกลางเพิ่มมากขึ้นนะครับเน้นในการครองบอลเช่นกันแล้วก็มีการโจมตีที่แบบหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายทางขวาทางกลางอีกด้วยซึ่งในนัดที่นัดที่มันใหญ่ๆสำคัญเนี่ยเทนฮากก็มักจะเลือกใช้ สี่ สาม สาม นี่แหละและสามนะครับก็จะเป็นระบบ สี่ สี่ สอง ซึ่งระบบนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบเกมรุกแบบพิเศษเลยโดยว่ากันว่าถ้าเทนฮากใช้ระบบนี้นะครับเขาอาจจะส่งทั้งฮอยลุนทั้งเซิร์กซีลงไปยืนเป็นกองหน้าคู่กันเลยก็เป็นไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องรอดูว่าเกมไหนมันสำคัญมากน้อยเพียงใดและมีโอกาสไหมถ้าเกิดส่งไปทั้งสองและมีโอกาสบาดเจ็บทั้งสองคนเนี่ยมันก็ไม่คุ้มที่จะเสี่ยงในเหตุการณ์แบบนี้ดังนั้นจึงขอย้ำอีกทีนะครับว่าโอกาสที่ทั้งสองคนนี้จะเล่นคู่กันมีไหมก็มีแต่มีน้อยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเกมแต่ละเกมเนี่ยมันสำคัญมากน้อยเพียงใดเท่านั้นเองนะครับสำหรับค่าตัวของเซิร์กซีในการย้ายมาแมนยูนะครับว่ากันว่าทางแมนยูเนี่ยยอมจ่ายค่าตัวมากกว่าค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรหรืออยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์โดยจะเป็นรูปแบบการแบ่งจ่าย สาม ปีให้กับสโมสรโบโลญญาและเชื่อไหมครับว่าสาเหตุที่แมนยูเนี่ยขอแบ่งจ่ายกับสโมสรโบโลญญาถึง สาม ปีก็เพราะว่าสโมสรแมนยูอยากจะหลีกเลี่ยงบทลงโทษกฎ Financial Fair Play หรือกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกนี่แหละที่มันค่อนข้างที่จะรุนแรงซะเหลือเกินนะครับที่ตอนนี้กำลังไล่บี้สโมสรที่ผิดกฎการเงินอยู่ถ้าเกิดว่าสโมสรไหนผิดกฎการเงินเนี่ยก็จะโดนตัดแต้มหรือไม่ก็อาจจะโดน ไล่เพ่นให้ไปเล่นในลีกลีกวันลีกทูเขาก็เลยนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นดีลที่ชาญฉลาดของบอร์ดบริหารชุดใหม่ที่นำทีมโดยเซอร์จิมแรตคลิฟและกันนะครับแล้วก็ค่าเหนื่อยที่เซิร์กซีจะได้รับกับสโมสรแมนยูนะครับว่ากันว่าเนี่ยเซิร์กซีจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับกับแมนยูโดยทางแมนยูเนี่ยไม่อยากจะให้ค่าเหนื่อยเวอร์วังเหมือนแต่ก่อนที่ผ่านมาเพื่อที่จะ soft soft เพดานค่าเหนื่อยของนักเตะแมนยูที่อยากจะดึงนักเตะแมนยูเข้ามาสู่ทีมเยอะๆนะฮะถ้าเกิดว่า นักเตะได้ค่าเหนื่อยเยอะทุกคนเนี่ยการที่จะดึงนักเตะคนอื่นเข้ามาสู่ทีมเนี่ยมันก็น้อยและก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องขายนักเตะคนในทีมนี้ออกก่อนถึงจะดึงเข้ามาได้นะฮะ อ่ะพูดสนานเลยนะครับสำหรับประวัติแล้วก็ที่ไปที่มาของโจซัวเซิร์กซีผมก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนคนไหนมีข้อสงสัยหรืออยากจะพูดคุยสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วก็ต้องมารอดูกันว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเซิร์กซีจะสามารถทำผลงานที่ดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ได้หรือไม่นะครับอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ